สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะ เราก็มาพูดเรื่องนี้ต่อนะครับเนาะ มาพูดถึงอะไรครับ คนเราเนาะ คนเรานะครับ ลิ้นไม่มีกระดูกนะครับ ในระยะเวลานั้นออกมาพูดอะไรบ้าง ช่วงระยะเวลาที่มาทำคดีให้เขา อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ สงสัยว่าเป็นหมานะครับ <laughs> หมานี่นะครับ พี่น้อง FC มันยังซื่อสัตย์กับคนนะ อันนี้มันคนแท้ๆ นะครับ มันยังพลิกลิ้นได้นะครับ อันนี้แหละครับ ลิ้นสองแสกนะครับ แหกอก <laughs> แหกอกชาย เนี่ย สาลิกาลิ้นทอง <laughs> ลิ้นทองสองแฉก โอ้ย แต่ละวี่แต่ละวัน โอ้ พูดไม่เหมือนกันเนาะ อ๋อ สงสัยนะครับ พี่น้อง FC นะ มันกฎหมายคนละฉบับนะครับ <laughs> ผมงงหมดแล้วครับ นี่นะครับ FC ดูนะครับ นี่นะครับ หลัง สค นะครับ เขาไม่ได้มีข้อห้ามอะไรเลยนะครับ ผมงงหมดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมไม่เคยทำนะครับ <laughs> เขาไม่ได้ห้ามอะไร พอปีต่อไปมาบัดนี้ คดีมันราบคาบปั๊บ พวกมึงต้องไปอ่านในหลังของ สค ให้มันเข้าใจก่อนนะ นี่นะครับ ในฐานะผมเป็นนักกฎหมายใหญ่นะครับ <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ นี่นะครับ เขาประกาศแล้วนะครับ เป็นป่าสงวนนะครับนะ เอกสารไม่น่าเชื่อถือนะครับ <laughs> นี่นะครับ ผมได้เอาเอกสารนะครับมาจากที่อื่นนะครับ <laughs> เพื่อมานำเสนอให้ FC ดูนะครับนะ นะครับนะ แต่ยังไงล่ะครับทีนี้ <laughs> ไปขีดฆ่าชื่อเขาออกทีนี้ เพราะอะไรครับ จดนั้นจดนี้ครับ ครบหมดครับทีนี้ <laughs> เพราะความโง่ของมึงไง มึงจะไปเถียงยังไงทีนี้ ตัวหนังสือมันครบหมดครับ แต่ไปลบชื่อเขาออกกันนี่ ไปขีดฆ่าชื่อเขาออกเฉยๆ โอ้ เรียบร้อย <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง FC <coughs> การที่เอาเอกสารของลูกความนะครับ มาเล่นงานลูกความเอง เพราะความโง่ของตัวเองไงครับ โง่แล้วอวดฉลาดไงครับ ออกมาพูดซะใหญ่โตมโหฬารนะครับ พี่น้อง FC นะ ว่าชนะใสๆ ชนะเห็นๆ นะครับ เรามีเอกสารตัวนี้นะครับ พี่เก่าต้องเอามาโชว์ด้วยนะ ต้องเอาคำพูดของมันออกมาพูดด้วยนะ แล้วก็มาประกอบกันกับสิ่งที่มันพูดในปัจจุบันนี้นะ <laughs> โอ้ยนะครับ อ่านหลัง สค หนึ่งสองรอบ อ๋อ ต่างกัน คนละโยชน์ คนอีหยังด้านคัก มึนคัก <laughs> โอ้ยงงไปหมดแล้วครับพี่น้อง FC ไม่รู้หมดคำบรรยายนะพี่น้องก็ดูเอาเองนะ ดูเอาเอง นะ ดูเอาเองครับพี่น้อง FC คนอะไรนะครับพี่น้อง FC ถึงพลิกลิ้นเก่งขนาดนี้เนาะ อันนี้แหละครับ พอทำคดีให้เขาโอชนะใสๆชนะเห็น นะครับนะ นี่นะครับนะการออกโฉนดนะครับทำได้สองอย่างนะครับผมจะมาพูดเรื่องข้อกฎหมายให้ฟังนะครับนะ ทำได้สองอย่างนะครับ <laughs> นะครับนะทำได้สองอย่างอย่างหนึ่งนะครับต้องรอนะครับเจ้าหน้าที่นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับไปออกเองเลยนะครับ <laughs> ออกเฉพาะลายก็ได้นะครับ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ ตายแล้วไม่รู้ไปพูดยังไงนะครับนะนักกฎหมายใหญ่ครับมาบรรยายครับในอะไรครับ4 ปีที่แล้ว <laughs> โอ้แต่ไม่ได้ความรู้หลายเนาะนะ ขนาดให้ความรู้ทางด้านข้อกฎหมายก็ยังให้ผิดๆครับพี่น้องเอ้ยนะนี่นะครับในอำเภอดงหลวงของเรานี่นะครับ นะครับว่า ที่ดินตรงไหนตรงไหนนะครับนะครับเรามีเอกสารตรงนี้นะครับนะไม่ต้องห่วงครับรอดแน่นอนครับผม <laughs> แล้วมาปีต่อไปครับทีนี้หลังจากจบสิ้นคดีความนี้นะครับ นี่นะครับ ป่าสงวนประกาศทับนะครับนะนะครับนะ ที่ดินนะครับที่ปลูกสร้างนะครับจะโดนรื้อถอนหมดครับ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ <coughs> นี่นะครับสค1ซื้อขายกันไม่ได้นะครับ <laughs> แล้วไปอ่านเธอแรก ในหลังสคเขาไม่ได้ว่าไม่ได้บอกอะไรนะ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้องก็ไม่ได้บอกอะไรนะในหลังสคนั่นนะ ซื้อขายได้ครับพี่น้องเอ้ยซื้อได้คือเก่าละ <laughs> ภูเหล็กไฟก็ขายคือเก่าเดี๋ยวมาเลยติดต่อมา ขายแมนมดนี่แหละนะ ขายหอดสารวัตรผูบริโอนเน็กผู <laughs> ให้ราคามานะ นี่นะครับซื้อขายกันไม่ได้มึงซวยแน่มึงโดนแน่นะ เดี๋ยวพวกมึงจะไม่มีที่ซุกหัวนอนนะ นี่นะกูยังให้เกียรติพ่อมึงนะนะ เดี๋ยวมึงพูดอีกครั้งหนึ่งมึงโดนแน่ <laughs> ไม่เกิน1 เดือนนะฮะนะเดี๋ยวพวกมันไม่มีที่ซุกหัวนอนแน่นอนครับผมนะ <coughs> เอาอีกแล้วครับพี่น้อง FC พูดลายบ้าอีกแล้ว <laughs> นี่นะครับสวนยางเล็กนะครับไม่เกิน15 วันนะครับเดือนกว่าแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวก็เงียบกริบครับ <coughs> เดี๋ยวก็เงียบกริบ
เจ้าหน้าที่ไปอบรมเพิ่นว่า
เจ้าหน้าที่ไปอบรมพุ้นนะ <laughs> มันสิเกี่ยวจากเจ้าหน้าที่ไปอบรม แม่นบ่ครับพี่น้องเอฟซี ถ้าเขาสั่งก็สั่งแล้วนะครับพี่น้อง ถ้ามันเข้า เขาส่งอัยการแล้วครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะอะไรครับ เขาไม่รับ ได้ยินข่าวแว่วๆ มาเขาไม่รับครับพี่น้องเอฟซี อยู่เต่างอยกูก็รู้ <laughs> ได้ยินข่าวแว่วๆ มาเขาไม่รับนะครับพี่น้องเอฟซี นะ มันบอกว่าอะไรครับพี่น้องเอฟซีนะ มันบอกว่าเขาไปประชุมเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นตั๋วเอฟซีเพิ่นนะ เพิ่นตั๋วเอฟซีเพิ่นเว้าเองเออเองหมดครับนะ อยู่คนเดียว มันเข้าใจอยู่ผู้เดียวติช่างตั้มนั่นล่ะ ผมก็เลยงงครับ มันกฎหมายฉบับเดียวกันหรือเปล่าครับ สิ่งที่เขาเรียนมาตำราเดียวกันไหมนะครับเนาะ <coughs> เห็นไหมครับ การที่อะไรครับ ทำไมศาลถึงไม่รับฟังครับ นี่นะครับ ผมเอาสำเนาขึ้นไปครับ ศาลยังบอกว่าไม่น่าเชื่อถือครับ ผมงงหมดเลยครับ <laughs> ปุ้ยนะครับ พี่น้องเอฟซีนะครับ บ่ได้ความปึกความหนานะครับ อันนี้แหละครับว่าโง่และอวดฉลาดครับผม <laughs> เขาเอาสำเนาขึ้นให้ ก็เอาแต่สำเนาขึ้นไปเด้อบัดนี้ <laughs> ขนาดนะครับ เรามีสำเนา สค 1 ศาลยังไม่รับฟังเลยครับ <laughs> เขาก็ยังบอกชัดเจน นี่ ตัวชี้แพ้ชี้ชนะ นี่ ตัวชี้แพ้ชี้ชนะมันอยู่ตรงนี้ นี่ ตัวชี้แพ้ชี้ชนะมันอยู่ตรงนี้ นี่ จำเลยที่ 1 นำสืบพยานอ้างว่าซื้อที่ดินมาจากนายนั้น จำเลยที่ 1 มีแต่เพียงสำเนาแบบการแจ้งครอบครองที่ดิน <coughs> เอกสารหมาย ร.4 ซึ่งเป็นสำเนาที่จำเลยที่ 1 อ้างส่งเป็นพยานในคดีอื่น โดยไม่ได้นำสัญญาซื้อขายและต้นฉบับการแจ้งครอบครองที่ดิน มาแสดงต่อศาล แม้จำเลยที่ 1 จะมีสำเนาซึ่งเจ้าหน้าที่ศาลลงชื่อรับรองสำเนาถูกต้อง ก็ไม่อาจรับฟังแทนต้นฉบับได้ <laughs> เพราะไม่ใช่สำเนาเอกสาร ซึ่งผู้มีอำนาจหน้าที่รับรองว่าถูกต้องแล้ว <laughs> โอ้ บักห่ามึง อันนี้แหละครับ ตัวที่ชี้แพ้ชี้ชนะครับ พี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้คือคำนะครับ คำพิพากษาของศาลท่าน เห็นไหมครับ ในนิทานเรื่องนี้ <laughs> ปู้ กูฮาเลยนะครับ พี่น้องเอฟซี <laughs> เบิ่งเอา เบิ่งเอา